เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ น้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก ยังคงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นสวนจิตรลดา ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันที่อาคารที่สอง เป็นเรื่องราวของช้างสำคัญกับราชวงศ์จักรีไทย โดยเฉพาะในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามค่ะ
ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราชมอาคารหลังแรกไปแล้วนะคะซึ่งอาคารหลังที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคติความเชื่อความเป็นมาแล้วก็รวบรวมเรื่องของช้างในประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นอาคารที่สองนะคะซึ่งอาคารพิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นหลังที่สองนี้นะคะแต่เดิมเนี่ยเป็นที่ยืนโรงของพระเศวตภาสุรคเชนซึ่งเป็นช้างต้นของในรัชกาลที่เก้านะคะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยในลำดับที่แปดนะคะซึ่งภายในอาคารพิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นหลังที่สองนี้นะคะอาคารที่สองนี้นะคะก็จะรวบรวมเรื่องราวของช้างต้นประจำราชวงศ์จักรีในสมัยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจบจนถึงปัจจุบันนะคะรวมถึงมีรูปปั้นหุ่นช้างสำคัญจำลองทรงเครื่องคชาภรณ์นะคะจำลองของพระเศวตอดุลยเดชพาหนอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีงานะคะงาคู่ของพระเศวตอดุลยเดชพาหนซึ่งเป็นช้างช้างแรกประจำรัชกาลที่เก้านะคะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆทุกคนเข้าไปชมด้านในนะคะเดี๋ยวตามพี่มาเลยนะคะ เด็กๆคะตรงนี้นะคะที่เด็กๆเห็นอยู่นี่นะคะอันนี้คือเขาจำลองเอาเขามีการปั้นจำลองเอาหุ่นช้างสำคัญนะคะที่เอาคชลักษณ์ดีๆของช้างทั้งหมดสี่ตระกูลมารวมไว้นะคะก็จะได้แก่ตาขาวนะคะเพดานปากขาวนะคะผิวหนังขาวนะคะขนขาวเล็บเท้าขาวนะคะอัณฑโคตหรืออวัยวะเพศเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือคล้ายสีหม้อใหม่นะคะหางนะคะจะเป็นทรงปัดปลอกแบบที่เด็กๆเห็นนะคะขนหางขาวนะคะอันนี้คือลักษณะของช้างมงคลนะคะส่วนเครื่องทรงที่เด็กๆเห็นในตัวช้างเนี่ยเราจะเรียกว่าเครื่องคชาภรณ์นะคะเครื่องคชาภรณ์เป็นเครื่องคชาภรณ์จำลองนะคะจากเครื่องคชาภรณ์ของจริงของคุณพระเศวตอดุลยเดชพาหนนะคะซึ่งสร้างถวายเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบเจ็ดรอบในวันที่ห้าธันวาคมนะคะ เครื่องคชาภรณ์นะคะก็จะประกอบด้วยนะคะเด็กๆมองด้านบนนะคะของศีรษะช้างท่านนะคะก็จะเห็นอันนั้นเขาเราจะเรียกว่า ผ้าปกกระพองนะคะทำจากผ้าเยระบับนะคะ ตรงนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตะข่ายเพชรนะคะเป็นลายกุดันนะคะส่วนใหญ่จะใช้เพชรรัสเซียนะคะมีทั้งหมดแปดร้อยสิบเม็ดนะคะตรงนี้จะเป็นวลัยงานะคะ อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะหรือว่าเราเรียกว่าสร้อยคอเสมาคชาภรณ์นะคะในเสมาคชาภรณ์เนี่ยก็จะเป็น ตาพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้าคือตราอุณาโลมนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าพนาดนะคะพนาดนี่ก็จะเป็นผ้านะคะปกหลังนะคะตรงนี้จะเป็นผ้าทองลายพื้นเหลืองนะคะเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อันนี้เราเข้าสู่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าช้างสำคัญนะคะหรือช้างเผือกในรัชกาลนี้มีจำนวนสิบช้างด้วยกันนะคะ การตั้งชื่อช้างนะคะเขาจะตั้งชื่อช้างเนี่ยขึ้นต้นด้วยพระเสมอนะคะคำว่าการตั้งชื่อช้างเนี่ยจะต้องอิงตามถิ่นฐานเดิมตามพระนามของเจ้านายในรัชกาลนั้นนะคะแล้วก็ในการตั้งชื่อช้างเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่าเลิศฟ้า หมายถึงประกอบถึงชั้นยศ แต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยพระบรมตลอดเลยเด็กๆเห็นไหมคะแต่พอมาสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากพระบรมเป็นพระเศวตคำว่าพระเนี่ยหมายถึงความยิ่งใหญ่นะคะคำว่าเศวตเนี่ยหมายถึงสีขาวคำว่าเลิศฟ้าเนี่ยหมายถึงชั้นยศเทียบเท่าชั้นเจ้าฟ้านะคะ ในสมัยของรัชกาลที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะก็จะมีช้างเผือกประจำรัชกาลอยู่หกช้างนะคะคำว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นพญาเสวตกุญชรคือช้างเผือกเอกลูกเถื่อนคำว่าลูกเถื่อนก็คือเป็นลูกของช้างป่าซึ่งเขาคล้องเอามาได้แล้วก็เอามาถวายพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งตามกฎหมายของประเทศเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีช้างป่าหรือว่าใครจับช้างป่าได้หรือว่ามีช้างบ้านตกลูกออกมาที่มี ลักษณะเป็นช้างสำคัญจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้นะคะเพราะมันผิดกฎหมายนะคะในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหรือรัชกาลที่สามนะคะค่อนข้างจะมีช้างประจำรัชกาลอยู่เยอะพอสมควรนะคะก็คือมีจำนวนทั้งหมดสิบแปดช้างด้วยกันนะคะส่วนพญามงคลหัสดินที่เรียกว่าช้างพายสีประหลาดนั้นนะคะคำว่าช้างพายสีประหลาดนั้นก็คือมีคชลักษณ์ หนึ่งไม่ครบเจ็ดประการก็คืออาจจะมีสามมีสี่มีห้าอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สี่นี้นะคะก็จะมีช้างเผือกในรัชกาลสิบสองช้างด้วยกันนะคะเด็กๆจะเห็นว่าจะมีคำว่าพระบรมพระวิมลเนี่ยขึ้นต้นด้วยคำว่าพระวิมลส่วนใหญ่จะเป็นช้าง พังนะคะก็คือช้างเพศเมียนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าพระวิมลหรือพระ พระวิมลพระศรี พระเทพอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นช้างพังนะคะ รัชกาลที่ห้านี้นะคะท่านก็จะมีช้างเผือกในรัชกาลที่สำคัญเนี่ยเยอะพอสมควรเลยไล่จากบอร์ดนี้นะคะบอร์ดนี้ก็จะมีอยู่จำนวนเจ็ดช้างด้วยกันนะคะแล้วก็ต่อมาทางด้านนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นพระเสวกสกลวโรภาสนะคะช้างสำคัญในรัชกาลที่ห้านะคะอันนี้เรียกว่าแท่นเกยนะคะสำหรับใช้ให้ช้างหลวงเนี่ยหรือช้างต้นเนี่ยทรงเครื่องคชาภรณ์แล้วออกยืนตรงแท่นเกยเพื่อรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะบริเวณพระที่นั่งดุสิตาภิรมย์ในพระบรมมหาราชวังนะคะ อันนี้เข้าสู่รัชสมัยของรัชกาลที่หกก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะในสมัยนี้นะคะท่านมีช้างสำคัญแค่หนึ่งช้างก็คือ พระเสวกวชิระพาหะนะคะซึ่งเป็นช้างช้างแรกแล้วก็เป็นช้างช้างเดียวประจำรัชกาลนะคะอันนี้ก็คือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่เจ็ดนะคะท่านก็มีช้างสำคัญหนึ่งช้างแล้วก็เป็นช้างแรกนะคะนามว่าพระเสวกคชดิลกนะคะ ในรัชกาลที่แปดนี้จะไม่มีช้างสำคัญนะคะเพราะท่านยังยังไม่ได้รับการถวาย เรามาดูในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่เก้าในปัจจุบันนะคะพระองค์ทรงมีช้างสำคัญหรือช้างต้นเนี่ยยี่สิบเอ็ดช้างนะคะซึ่งเป็นช้างที่ผ่านพระราชพิธีขึ้นระวังสมโภชแล้วสิบช้างนะคะส่วนที่เหลืออีกสิบเอ็ดช้างเนี่ยพระองค์ทรงมีพระราชดำริว่าการจัดพระราชพิธีขึ้นระวังสมโภชเนี่ยจะใช้พระราชทรัพย์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมองว่าให้เอาพระราชทรัพย์ที่ใช้ในการจัดพิธีขึ้นระวังสมโภชเนี่ย ไปช่วยเหลือประชาชนหรือว่าไปบริหารราชการแผ่นดินจะเหมาะสมกว่าแต่พระองค์ทรงรับสิบเอ็ดช้างที่เหลือไว้นั้นเข้าอยู่ในใต้ร่มพระบารมีก็คือเป็นช้างต้นแต่ว่าไม่ได้ผ่านกระบวนพระราชพิธีสมโภชหรือว่าพระราชทานนามเป็นพระสุพรรณบัตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีช้างสำคัญที่ผ่านพระราชพิธีขึ้นระวังสมโภชแล้วจำนวนสิบช้างด้วยกันค่ะเป็นช้างคู่พระบารมีโดยช้างต้นช้างแรกที่เข้าสู่ใต้พระบรมโพธิสัมภารเป็นลำดับที่หนึ่งประจำรัชกาลที่เก้าปรากฏพระนามตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามอย่างเป็นทางการว่า พระเสวตอดุลยเดชพาหนภูมิพลนามนาถบารมีทุติยเสวตกรีกมุตพันโนภาสบรมกมลาสนวิสุทธวงศ์สัพพมงคลลักษณะคเชนทรชาติสยามราชสวัสดิประสิทธิ์รัตนกุญชรนิมิตบุญญาธิการปรมินทรบพิตรสรศักดิ์เลิศฟ้า พระเสวตอดุลยเดชพาหน มีชั้นยศเทียบชั้นเท่าเจ้าฟ้า เดิมมีชื่อเรียกว่าพลายแก้ว เป็นช้างป่าที่ถือกำเนิดอยู่ในป่าแถบทางภาคใต้ของไทย ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ การที่ช้างธรรมดาเชือกหนึ่งจะมาเป็นช้างคู่บุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินได้นั้น ถือได้ว่าต้องเป็นช้างที่มีวาสนา มีบุญญาธิการ คุณลักษณะโดดเด่น รูปร่างทรวดทรงถูกต้องตามตำราคชลักษณ์ และที่สำคัญว่ากันว่าเป็นเรื่องของบุพเพวาสนาเมื่อครั้งอดีตกาลด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าภายในอาคารพิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นสวนจิตรลดาสองแห่งนี้นะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับช้างนะคะมีทั้งทัศนคติความเชื่อนะคะความสำคัญของช้างในประวัติศาสตร์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะซึ่งช้างเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศไทยนะคะเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์เองเนี่ยพระองค์ยังทรงเห็นคุณค่าและทรงยังอยากให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและควรอนุรักษ์ไว้นะคะพี่ก็หวังว่าวันนี้น้องๆน่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของช้างสำคัญนะคะช้างต้นช้างเผือกนะคะที่มีความหมายที่มีคุณค่าสูงส่งในการปกป้องเอกราชของชาติไว้ตั้งแต่โบราณนะคะจนถึงมีความหมายในงานพระราชประเพณีโบราณที่สำคัญนะคะของประเทศไทยนะคะ
ช้างนับว่าเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างมากเลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้ที่พิพิธภัณฑ์โรงช้างต้นสวนจิตรลดาค่ะ และช่วงหน้าเช่นเคยค่ะ คุณพิภพธงชัยและอาจารย์สกุลบุญยทัศน์ก็รอคุณผู้ชมอยู่กับช่วงคุยหนังห้ามพลาดนะคะ